โรงเรียนบ้านนาดินดำ กลุ่มคุณภาพการศึกษาดินดำน้ำสวย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางโสภาพรเสนีโสต รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวญาดาสังคพิญโย จำนวนนักเรียน ระดับประถมศึกษา เก้าสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ห้าสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน
การดำเนินระบบงานบริหารจัดการภายในโรงเรียน ด้านการบริหารงานสี่ฝ่ายของโรงเรียนบ้านนาดินดำมีดังนี้ ด้านที่หนึ่ง งานบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล มีการจัดกลุ่มผู้เรียนตามระดับความรู้ความสามารถ ความถนัดความสนใจ มีระเบียบการวัดผลและเครื่องมือการประเมิน มีการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมแก้ปัญหา พัฒนานักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ และมีข้อมูลการพัฒนานักเรียนเรียนรวม มีการจัดระบบนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน และมีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในและนอกโรงเรียน ด้านที่สอง งานบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีคำสั่งการจัดชั้นเรียน คำสั่งเวรยาม และคำสั่งมอบหมายงานในสถานศึกษา มีการวางแผนโครงการ มอบหมายงานให้ครูผู้รับผิดชอบ มีแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี และมีการทำโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน ด้านที่สาม งานแผนงานและงบประมาณ โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปตามแผนที่กำหนด และเป็นปัจจุบัน มีการกำกับติดตามแผนปฏิบัติการทุกโครงการ และมีการรายงานผลการดำเนินงานทุกโครงการ ด้านที่สี่ งานบริหารทั่วไป โรงเรียนมีอาคารเรียนและสิ่งแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย สวยงาม เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องเรียนที่มีความสะอาดเรียบร้อย ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน มีความสัมพันธ์อันดี และมีความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ตลอดจนการให้บริการและรับบริการชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การขอใช้อาคารสถานที่และสนามกีฬา ด้านที่ห้า ด้านครูผู้สอน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการบันทึกผลหลังการเรียนการสอน มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน มีการนำผลที่ได้จากการประเมิน หรือผลที่ได้จากการนิเทศ มาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการดำเนินงานตามนโยบาย ลดภาระผู้ปกครองและนักเรียน ด้านที่หก ด้านผู้เรียน ผู้เรียนแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน มีความสุขกระตือรือร้นในการเรียน มีตารางเรียนและความพร้อมด้านการเรียน มีอุปกรณ์การเรียนเหมาะสมกับชั้นเรียน และผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การดำเนินงานด้านนโยบาย สี่ ด้านของโรงเรียนบ้านนาดินดำมีดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียนดี มีดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนสะอาดร่มรื่น มีถังขยะแยกประเภท มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุครอบคลุมทุกด้าน มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัย และมีคณะกรรมการความปลอดภัยสถานศึกษา แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ดูแลระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center ของโรงเรียน มีสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย มีห้องน้ำห้องส้วมถูกสุขลักษณะ มีโรงอาหารที่ถูกสุขลักษณะ และมีที่นั่งเพียงพอ ด้านการมีบรรยากาศที่ดี โรงเรียนมีบรรยากาศด้านกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีบรรยากาศที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น ด้านการมีความร่วมมือ โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเปิดโอกาสให้บุคคลหรือหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ด้านการมีความเชื่อมั่น โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา และมีผลการประเมินภายนอกรอบล่าสุด ด้านที่สอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาดีมีดังนี้ ด้านการเป็นแบบอย่างที่ดี โดยมีคำสั่งมอบหมายงานในสถานศึกษา มีการบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาและบริหารกิจการของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับ มีแผนปฏิบัติการ มีการบริหารงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณและงานทั่วไป ในสถานศึกษาที่เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบ ทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตร และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และเรียนรู้เต็มศักยภาพ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดินดำ นางโสภาพรเสนีโสต ได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น คุรุชนคนคุณธรรม ตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษา และคุรุชนคนดีสี่เลยหนึ่ง ด้านการมีนวัตกรรม โดยมีการศึกษาวิเคราะห์นโยบายเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง แล้วนำมาพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการอ่านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้ ที ซี ซี ดินดำโมเดล มีการส่งเสริมแผนการเรียนรู้บูรณาการโครงงานที่ส่งเสริมการอ่านประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลตามแนวพิซซ่า ด้านการทำตามสมรรถนะ โดยมีการบริหารวิชาการพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีนิเทศกำกับติดตาม มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพ โดยใช้ ที ซี ซี ดินดำโมเดล มีการจัดการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ มีโครงการนิเทศภายใน มีระบบดูแลนักเรียน ส่งเสริมให้ครูมีวิจัยนวัตกรรม และมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาและให้บริการในสถานศึกษา มีเว็บไซต์โรงเรียน ด้านการพัฒนาตนเอง โดยมีการเข้าร่วมอบรมสัมมนาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ความสามารถที่ได้มาใช้พัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ด้านที่สาม ครูดี มีดังนี้ ด้านการเป็นแบบอย่างที่ดี โดยครูไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย เป็นตัวอย่างที่ดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน เอาใจใส่นักเรียน มีความเป็นธรรม และรักษาชื่อเสียง วิชาชีพ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คณะครูได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม ครูดีสี่เลยหนึ่ง และครุชนคนดีสี่เลยหนึ่ง ด้านสอนเต็มหลักสูตร โดยครูผู้สอนมีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา โครงสร้างหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาที่สอน มีชั่วโมงการสอนตามที่กำหนด และมีวิจัยในชั้นเรียน ด้านการสอนสมรรถนะ โดยครูมีการใช้สื่อ และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดทำปพหก มีการจัดทำหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนการสอน ด้านการพัฒนาตนเอง โดยครูมีการเข้าอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่สี่ นักเรียนดีมีดังนี้ คุณภาพนักเรียนระดับการเรียนขั้นพื้นฐาน ป หนึ่ง ถึง ป สาม มีดังนี้ ด้านดี โดยผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา คือรักชาติศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ นอกจากนี้ยังเป็นพลเมืองที่ดี มีความภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก วี สตาร์ ของชมรมพุทธศาสตร์สากล และได้รับรางวัลชนะเลิศ ประกวดกิจกรรมสร้างสรรค์ วาย เอส ดี เอ็น จังหวัดเลย ห้องเรียนต้นแบบ ห้า ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย จากเครือข่ายองค์กรงดเหล้าจังหวัดเลย และในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ป หนึ่ง ถึง ป สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองโครงงานคุณธรรม ป สี่ ถึง ป หก ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ม หนึ่ง ถึง ม สาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และได้รับรางวัลการประกวดแผนธุรกิจ The Young Entrepreneur สองพันยี่สิบสาม ภายใต้โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านเก่ง โดยผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา คือ มีความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีความสามารถหลากหลาย ซึ่งในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานอาชีพ ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ม หนึ่ง ถึง ม สาม การแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ม หนึ่ง ถึง ม สาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงไทยลูกกรุง เพลงพระราชนิพนธ์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ด้านมีสุข โดยผู้เรียนมีความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต ความสามารถปรับตัว อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความเข้าใจความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรม รักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น มีความรู้ มีทักษะพื้นฐานในการทำงาน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมงานวันเด็ก กิจกรรมลูกเสือ และเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจ ซึ่งนักเรียนจะร่วมกันเต้นบาสโลปเพลงจี่หอย ในช่วงเช้าและเย็น เพื่อพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจ ทำให้นักเรียนมีความสุข ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนบ้านนาดินดำไว้ณโอกาสนี้ ขอขอบคุณค่ะ